สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องพรทิพย์ ชาแนล นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะคะ นี่มีวัวอยู่สองตัว ตัวสีขาวชื่อแม่กำไร ตัวสีดำชื่อแม่ทองมานะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยค่ะ พอตอนสายๆก็จะเริ่มมีวัวมีควายของชาวบ้าน เริ่มปล่อยออกมาเลี้ยงแล้วนะคะ มาเลี้ยงวัวก็บ่อยแล้ววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมมาหาหอยกันดูด้วยค่ะ
ไม่ค่อยบอกบินบ่น้อยบินบ่
หรือว่าเราจะขี่รถไป
เอ้า บินบัดเอาอันบ่ละ
ที่มีหอยบ่
พยางลงไปนี่เหรอ
มีอยู่แล้ว
ขี่รถไหม ขี่รถไหม
ยางลงไปเลย
เดินเหรอ
มันจะพักกัน
วางไว้ตรงนี้ได้ไหมป้าตุ๊กกระเป๋าเนี่ย
ไปเดินไปด้วย
แค่นี้เดี๋ยวฮะ
ไม่ไม่พี่ถือมาด้วย
อ๋อเหรอ ถือไปได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปเจ้า จะหาหมองไหนนะ
ก็พูดแล้ว
มาแม่มือสมัง
โอ้บ่ไปมือสมัครสมังแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีหอยหรือเปล่า
ไปไปเบิ่งแต่ว่าบ่ลงดอก
วันนี้เราจะมา หาหอยกันนะคะเป็นภารกิจพิชิตหอย
ภารกิจ วันภารกิจวันภารกิจเนาะ
ภารกิจพิชิตหอยนะคะวันนี้นะ ใน อ่างน้ำนี้นะคะอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนอกจากจะเป็นทั้งใช้ประโยชน์ในด้านอุปโภคบริโภคด้านอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ด้านเกษตรกรรมนะคะแล้วก็ยังเป็น แหล่งทำมาหากินเนี่ย มีปลานะคะมีปลามีหอย แต่ก่อนจะมีหอยเชอรี่เยอะมากมีหอยเชอรี่แล้วก็มีหอย หอยอะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะหอยเลยนะ
ไม่รู้สิ
หอยยังกับป้าหอยใหญ่ๆได้ไหม หอยกับกี้ยังใหญ่หอยกับกี้มันน้อย
หอยเรียกป้า
ไม่ใช่ หอยเออหอยใหญ่ๆนั่นแหละหอยใหญ่ๆใหญ่ขนาดนี้เลยนะเออใหญ่จริงๆใหญ่ขนาดนี้เลยนะนี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วหอยแครงนี่เป็นซากหอยแครงนะคะนี่คือมันเสียชีวิตแล้วมันตุยแล้วนะ
หอยกาบ
อันนี้ตุยแล้วค่ะนี่ไง
ว้า บ้าดิ คือ พี่เจ้า
<laughs> มาไม่เหี่ยวเหี่ย <laughs> มาไม่เหี่ยวเหี่ย
พี่เจ้า
สิบอกบ้านเนาะ โอ้ ไป
โอ้มาด่าจริงๆเลย
หาหอย หาหอยหาหอย
ว่ามันหมาไผเว้ย โอ้ย โอ้ย
ไปดูไหม ไปดูไหม
พูดแล้ว
โอ้ยดูสวยงามมากทุกคนดู ดู นี่นี่นี่อันนี้ แตกเหิบ เฮิบ เฮิบ
เอาเขาคิดว่าคือวงได้ก็เดิน
นี่ แต่ก่อนนี่นี่ หาเขียดนะ ไหนล่ะ
ไปแล้วจะลงหอมได้หรอ
หาจังไหนล่ะหาแม่ โอ้ยใส่แหละมือสมัง
ถ้าก็ลงไปแล้วตีนโคนนั่นแหละ
หาจังใดล่ะหาหอย มา โอ้ยเนาะ
ตากล้องต้องไปด้วยเหรอ
ตะกล้องก็อยู่นี่ก็ได้
ตะกล่องบ่ลงก็ได้
บ่ลงละตะกล้องก็ถ่ายตรงนี้แหละ แค่ถือกล้องไว้ อุ้ย อุ้ย ขยงมาก จะหาหอยได้ไหมเนี่ย โอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยากมาไหมหนูมาสิ เอาของที่พี่ก็ข้ามมาเลย เร็ว จักแล้วอู้พา หอยตายเลย มันหอยตาย ตายแล้วหอยนี่
อ่ะมีหอย เชอรี่นะ นู่นกอไม้น่ะ
สรุปได้ว่าอ่างเก็บน้ำนี้ในปัจจุบันไม่มีหอยแล้วนะคะ
ไข่หอย
หอยหมดแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วไป